สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Honda Brio นะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนโช้คอัพทั้งชุดนะครับทั้งเซ็ตเลือกใช้เป็นโช้คอัพ Monroe OE Spectrum นะครับและอะไหล่ส่วนควบนะครับเป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์ทั้งหมดนะครับเนื่องจากนะครับลูกค้าเคยใช้โช้คอัพชุดเก่านะครับเป็นสลัดปรับเกลียวมา ในวันนี้อยากกลับเดิมนะครับลูกค้าเลยติดต่อเข้ามานะครับอยากให้เราดูแลให้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพร้อมบริการติดตั้ง set up และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวนะครับสำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากใช้งานโช้คอัพ Monroe นะครับใส่กับรถยนต์รุ่นไหนปีไหน หรืออยากจะทำรถกลับเดิมนะครับให้ขับมากลับมานั่งนุ่มนวลนะครับและขับดีนะครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ